สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ นวนิยายของนักเขียนรางวัลโนเบลชาวเยอรมัน เดเมียน เขียนโดยเฮอร์มาน เฮสเส แปลโดยสดใส วันนี้เสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นของการสิ้นสุด ผมอยู่ที่หอ หมายเหตุ ตัวหอนี่คือตัวย่อของชื่อมหาวิทยาลัยที่ซินแคลร์เรียนอยู่นะคะ ผมอยู่ที่หอ ตลอดปิดภาคเรียนฤดูร้อนนั้น แทนที่จะอยู่แต่ในบ้าน เรามักใช้เวลากันในสวนริมแม่น้ำ นักเรียนญี่ปุ่นที่พ่ายการแข่งขันชกมวยลากลับแล้ว สานุศิษย์ของตอลสตอยก็จากไปแล้วเช่นกัน เดเมียนมีม้าเขาจึงขี่ม้าไปไกลๆทุกวัน ผมมักจะอยู่บ้านกับคุณแม่ของเขาแต่ลำพัง บางครั้งผมรู้สึกแปลกใจตัวเองที่มีความสุขได้มากมายถึงเพียงนั้น ผมเคยชินกับการอยู่คนเดียว อยู่อย่างปฏิเสธชีวิต เที่ยวแบกภาระไปรอบตัว แต่ระหว่างวันเวลาที่อยู่ที่หอนี้ เสมือนผมได้อยู่บนเกาะในฝัน ได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายน่าหลงไหล อยู่ท่ามกลางสิ่งสวยงามน่ารัก ผมรู้สึกสังหรณ์ใจว่านี่คือการชิมลางของการอยู่ร่วมกันอย่างเพื่อนในรูปแบบใหม่อันสูงส่ง ซึ่งเป็นข้อใหญ่ใจความในความนึกคิดของเรา แต่ก็มีเหมือนกันที่ผมรู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆเกี่ยวกับความสุขนี้ เพราะผมรู้ดีว่ามันจะไม่ยั่งยืน ชะตากรรมของผมไม่ได้เกิดมาเพื่อหายใจอย่างอิสระในความสบายสมบูรณ์พร้อม ผมต้องการแรงกระตุ้นที่ทรมาน ผมรู้สึกว่าสักวันหนึ่ง ผมคงตื่นจากความฝันมหัศจรรย์นี้ แล้วใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอีกครั้ง ในโลกหนาวเย็นของคนอื่น โลกที่ไม่มีอะไรอื่นนอกจากความเปล่าเปลี่ยวและการต่อสู้เพื่อตัวผมเอง นับแต่นั้นมาผมอยู่ใกล้ชิดกับคุณอีวาด้วยความรักมากขึ้นอีกเป็นหลายเท่า ผมดีใจที่ชะตากรรมของผมยังคงมีความสงบและงดงามอย่างเต็มภาคภูมิ ฤดูร้อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ใกล้จะเปิดเรียนอีกแล้ว ไม่ช้าเราก็ต้องลาจากกัน ผมไม่กล้าคิดถึงเวลานั้นเลย ผมเกาะกอดความสุขไว้ เหมือนผีเสื้อเฝ้าเกาะเกสรดอกไม้ เวลานี้คือนาทีทองของผม เป็นความพอใจเต็มเปี่ยมครั้งแรกในชีวิต ผมได้รับการยอมรับ เข้าไปอยู่ในแวดวงทรงเสน่ห์ แต่ที่จะตามมาล่ะ ผมจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันไปอีกครั้ง ต้องทรมานกับความปรารถนาเก่าๆ ฝันแล้วก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอีกครั้ง วันหนึ่งลางสังหรณ์นี้จู่โจมผมอย่างหนักหน่วง รักที่ผมมีต่อคุณอีวาลุกโพลงขึ้นอย่างฉับพลัน ผมเจ็บปวดแสนสาหัส พระเจ้าช่วย ทำไมผมจึงมีเวลาเหลืออยู่น้อยนัก อีกหน่อยผมก็จะไม่ได้เห็นเธอ ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ให้ความอุ่นอกอุ่นใจขณะเดินอยู่ในบ้าน จะไม่เห็นดอกไม้ที่เธอนำมาจัดโต๊ะผมอีกแล้ว แล้วผมได้อะไรบ้างล่ะ แทนที่จะชนะใจเธอ แทนที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้เธอมาและยึดเธอไว้กับผมตลอดไป ผมกลับมีชีวิตหรูฟุ้งเฟ้ออยู่ในความฝันและความสะดวกสบาย ผมระลึกได้ถึงทุกสิ่งที่เธอเคยพูดเกี่ยวกับรักแท้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเร้านับร้อยพัน ไม่ว่าจะเป็นลางบอกเหตุ คำสัญญาอันละมุนละไม หรือคำให้กำลังใจ ผมเรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านี้บ้างเล่า เปล่าเลย ผมยืนอยู่กลางห้อง รวบรวมความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับอีวา ผมอยากจะรวมพลังจิตทั้งหมดทำให้เธอรู้ว่าผมรักเธอ และทำให้เธอสนใจผมบ้าง เธอจะต้องมา เธอจะต้องการอ้อมกอดของผม จูบผมจะต้องประทับอยู่บนริมฝีปากอิ่มของเธอ ผมยืนเพ่งสมาธิมั่นจนรู้สึกชาตั้งแต่ปลายนิ้วไปจนถึงในกาย ผมรู้สึกว่ากำลังในตัวค่อยๆละลายไป อะไรบางอย่างในตัวผม อะไรบางอย่างที่สว่างไสวแต่ก็เยือกเย็น เสมือนกำลังหดตัว ครู่ต่อมาผมรู้สึกเหมือนมีผลึกแก้วอยู่ที่ใจผม แล้วได้รู้ว่านี่คือตัวผมเอง ผมรู้สึกเยือกเย็นไปถึงขั้วหัวใจ เมื่อผมรู้สึกตัวตื่นจากความเครียดอย่างร้ายนั้น ผมรู้แต่เพียงว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้น ผมเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พร้อมที่จะเห็นอีวาเดินเข้ามาในห้อง เข้ามาอย่างแจ่มใสนำความสบายใจลึกซึ้งมาให้ ผมได้ยินเสียงม้าควบดังมาจากถนนข้างล่าง เสียงเกือกม้ากระทบพื้นดังใกล้เข้ามา แล้วหยุดกึกลงทันที ผมกระโจนไปที่หน้าต่าง เห็นเดเมียนกำลังลงจากหลังม้า ผมวิ่งลงไป เกิดอะไรขึ้นเดเมียน ผมหวังว่าคุณแม่คุณคงไม่เป็นอะไรนะ เขาไม่ได้ยินที่ผมพูด หน้าเขาซีดมาก เหงื่อไหลจากหน้าผากย้อยลงมาสองแก้ม เขาผูกม้าชุ่มเหงื่อไว้ที่เสารั้ว จับมือผม เราเดินไปตามถนนด้วยกัน คุณรู้ด้วยหรือ ผมไม่รู้อะไรเลย เดเมียนบีบมือผม หันมามองผม สีหน้าเขาแปลกมาก เคร่งเครียดแต่เต็มด้วยความเห็นอกเห็นใจ ใช่แล้วเด็กน้อย มันเริ่มแล้วตอนนี้ คุณรู้นี่ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับรัสเซียตึงเครียดมานาน อะไรนะ สงครามเหรอ ผมไม่เคยเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ เขากระซิบพูดทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ใกล้แถวนั้น ยังไม่ประกาศแต่ต้องรบกันแน่คุณเชื่อได้เลย ผมไม่เคยห่วงคุณมาก่อนแต่หลังจากคราวนั้นแล้วผมได้รับสัญญาณใหม่ๆถึง3ครั้ง มันไม่ใช่การสิ้นโลกไม่ใช่แผ่นดินไหวหรือการปฏิวัติแต่เป็นสงคราม คุณจะเห็นผลของมันที่จะเกิดกับประชาชนเขาจะแซ่ซ้องต้อนรับมันด้วยความยินดีปรีดา ทุกคนกำลังตั้งตาคอยการเข่นฆ่าครั้งแรกพวกเขาใช้ชีวิตจำเจน่าเบื่อมานาน แต่คุณจะได้เห็นล่ะซินแคลร์ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้น บางทีมันอาจเป็นสงครามใหญ่ มหาสงคราม โลกใหม่กำลังเริ่มและโลกใหม่ที่ว่านี้จะเป็นสิ่งน่าสยดสยองที่สุดสำหรับพวกที่ยึดอยู่กับโลกเก่า แล้วคุณล่ะจะทำอย่างไร ผมตื้อตันไปหมดทุกอย่างช่างแปลกแทบเป็นไปไม่ได้เลย ผมไม่ทราบแล้วคุณล่ะ เขายักไหล่ เขาสั่งเคลื่อนพลแล้วผมถูกเรียกตัวติดยศร้อยเอก คุณนะเหรอผมนึกไม่ถึงเลย ใช่นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมประนีประนอม คุณรู้ว่าผมเกลียดการทำตัวให้เป็นที่สนใจ และผมมักจะทำผิดเสมอเกี่ยวกับการทำถูกเกินไปของผมเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงจะส่งตัวผมไปแนวหน้าในอาทิตย์นี้แหละ เห็นแก่พระเจ้าเถอะ พ่อหนุ่ม คุณไม่ต้องมีอารมณ์มากมายถึงขนาดนั้นหรอก ผมคงไม่สบายนักแน่ที่จะสั่งยิงเป้าคนมีชีวิตน่ะถ้าจะต้องทำก็เพราะเลี่ยงไม่ได้แล้วเท่านั้น เราแต่ละคนต้องตกอยู่ในกงล้อยิ่งใหญ่นี่เหมือนเหมือนกันหมด คุณก็เถอะสักวันหนึ่งคุณจะต้องถูกเรียกตัวแน่นอน แล้วคุณแม่คุณล่ะเดเมียน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมวูบนึกไปถึงสิ่งซึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อ15 นาทีก่อน ทำไมโลกถึงได้เปลี่ยนไปมากมายอย่างนี้ ผมเพิ่งรวบรวมพลังทั้งหมดปลูกภาพหายากที่สุดขึ้นได้แล้ว แต่แล้วจู่ๆชะตากรรมกลับมายืนจ้องผม ผ่านหน้ากากที่คุกคามอย่างขึงขังที่สุด แม่ผมเหรอไม่มีอะไรต้องห่วงท่านเลยแม่ปลอดภัยแล้วปลอดภัยยิ่งกว่าใครๆในโลก คุณรักแม่ผมมากมายถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ คุณรู้ด้วยเหรอเดเมียน เขาหัวเราะร่าเริงเปิดเผยยิ่งฮะเด็กน้อยแน่นอนผมรู้ ไม่มีใครเรียกแม่ผมว่าคุณอีวาโดยไม่รักเธอหรอก มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม วันนี้คุณส่งสารไปถ้าไม่ถึงผมก็ต้องถึงแม่ใช่หรือเปล่า ใช่ ผมวิงวอนคุณอีวา แม่รับรู้แล้วท่านเลยส่งผมมาให้ผมมาหาคุณ ผมเพิ่งบอกข่าวรัสเซียให้แม่ฟังเหมือนกัน เราเดินกลับกันมาไม่พูดอะไรกันมากเขาปลดม้าจากเสาขึ้นนั่งบนหลังควบออกไป เมื่อกลับมาถึงห้องชั้นบนแล้วเท่านั้น ผมจึงเข้าใจข่าวที่เดเมียนนำมาบอกอย่างแท้จริง อาการเครียดที่มีอยู่ก่อนยิ่งทำให้ผมอ่อนล้าจนหมดแรง แต่คุณอีวาได้ยินผม ผมได้ถ่ายทอดข่าวสารจากใจไปสู่เธอ เธอน่าจะมาด้วยตัวเอง ถ้า ทุกอย่างช่างแปลกเหลือเกิน ช่างงดงามยิ่ง แต่สงครามกำลังจะเกิด สิ่งที่เราพูดถึงกันอยู่เสมอกำลังจะเกิดขึ้น เดเมียนรู้เรื่องราวมากมายมาล่วงหน้าแล้ว แปลกแท้ๆ กระแสของโลกไม่ได้ไหลอย่างเจือจางไปที่อื่น หากแต่ไหลจู่โจมเข้ามาในใจเราเลยทีเดียว ช่างแปลกแท้ การผจญภัยอันป่าเถื่อนน่ากลัวกำลังเรียกหาเรา อีกไม่ช้าไม่นานโลกก็จะต้องการเรา เมื่อโลกจะต้องเปลี่ยน เดเมียนพูดถูก เราต้องไม่ใส่อารมณ์กับสถานการณ์นี้เกินไป แต่ที่สำคัญคือตอนนี้ผมได้ร่วมชะตากรรมอ้างว้างกับผู้คนอีกมากมาย ว่าที่จริงคือได้ร่วมชะตากรรมกับคนทั้งโลก นี่ออกจะดีกว่าด้วยซ้ำไป ผมเตรียมตัวพร้อมขณะเดินผ่านเมืองตอนกลางคืน ผมได้ยินเสียงผู้คนตื่นเต้นคุยกันแซดไปทุกหัวถนน คำว่าสงครามติดอยู่ที่ริมฝีปากของทุกคน ผมไปบ้านคุณอีวา เรากินอาหารกันในเรือนฤดูร้อน ผมเป็นแขกเพียงคนเดียว ไม่มีใครเอ่ยถึงสงคราม จนเมื่อผมจะลากลับ คุณอีวาจึงพูดว่า ซินแคลร์ที่รัก วันนี้เธอส่งใจมาถึงแม่ เธอรู้นะว่าทำไมแม่จึงไม่ไปหาเธอเอง แต่อย่าลืม ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าจะส่งสารถึงแม่ได้อย่างไร และเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอต้องการใครบางคนที่มีตรา เธอก็สามารถส่งใจมาถึงแม่ได้อีก เธอลุกขึ้น เดินนำผมลงไปในสวนยามพลบค่ำ สุภาพสตรีลี้ลับคนนี้ เดินสูงสง่าอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้สงบ และเบื้องบนศีรษะเธอ ดวงดาวมากมายพรายแสงอ่อนโยน ผมกำลังมาถึงตอนจบของเรื่อง เหตุการณ์ต่างๆดำเนินไปอย่างรวดเร็ว สงครามปะทุขึ้นไม่ช้า เดเมียนดูแปลกเมื่อแต่งชุดทหาร สวมเสื้อคลุมสีเทาเงิน เขาจากเราไป ผมเป็นเพื่อนนำคุณแม่เขากลับบ้าน ไม่นานต่อมา ผมก็ต้องลาจากเธอ เธอจุมพิษริมฝีปากผม กอดผมแนบอก ในตาโตเธอเปล่งประกายฉายฉานอยู่ใกล้ในตาผม มองผมอย่างแน่วแน่ ทุกคนกลายเป็นพี่น้องกัน พวกเขาพูดถึงแต่ปิตุภูมิและเกียรติยศ แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังนั้นคือชะตากรรมของพวกเขาเอง ซึ่งเวลานี้ได้เผยโฉมให้เขาเห็นเพียงชั่ววูบ คนหนุ่มๆจากค่ายทหารขึ้นรถไฟ และบนใบหน้าหลากหลายเหล่านั้น ผมสามารถอ่านตรา ไม่ใช่ตราของเรา แต่เป็นตราสูงส่ง น่ายกย่อง ซึ่งหมายถึงการเสียสละและความตาย คนที่ผมไม่เคยรู้จักเข้ามากอดผม ผมเข้าใจดี กอดตอบเขาอย่างเต็มอกเต็มใจ เสมือนความมึนเมาบางอย่างทำให้เราทำกันอย่างนั้น ความมึนเมาที่ไม่เกี่ยวกับพลังของชะตากรรมของเขาเหล่านั้น แต่เป็นความมึนเมาอันเลิศล้ำสะเทือนใจ เพราะนี่เป็นผลจากการที่พวกเขาได้ชำเลืองสายตาไม่สงบ แลเข้าไปในดวงตาชะตากรรมของตัวเอง พอใกล้ๆฤดูหนาว ผมก็ถูกส่งตัวไปอยู่แนวหน้า เมื่อไปถึงทั้งๆที่มีเรื่องให้ตื่นเต้นเมื่อต้องเข้าไปอยู่ใต้ประกายปืนเป็นครั้งแรก แต่ทุกอย่างก็ทำให้ผมผิดหวังอย่างที่สุด ผมหมดภาพลวงตาที่เมื่อก่อนเคยคิดมากคิดมายว่าทำไมน้อยคนนักมีชีวิตเพื่ออุดมคติ แต่ตอนนี้ผมได้เห็นแล้ว ได้เห็นผู้คนมากมายยอมตายเพื่ออุดมการณ์ เพียงแต่เขาไม่ได้ตายเพื่ออุดมการณ์อิสระที่ตนเป็นคนเลือก หากเป็นอุดมการณ์ร่วมที่ทุกคนต้องยอมรับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมได้เห็นว่า ผมประเมินมนุษยชาติต่ำไปเพียงใด งานรับใช้ร่วมกันและเป็นอันตรายได้พร่าชีวิตพวกเขาไปมากมาย ผมเห็นหลายๆคนทั้งที่มีชีวิตอยู่และตายไปได้เผชิญกับโชคชะตาอย่างสง่างามยิ่ง หลายคน หลายคนเหลือเกิน มีสายตาแน่วแน่ มองไกลไม่เฉพาะแต่ในยามรบเท่านั้น แต่ทุกเวลานาที สายตาเหมือนคนคลั่งศรัทธาที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเป้าหมาย แต่ทนรับความสยดสยองแทบไม่น่าเชื่อได้ทั้งหมด เขาพร้อมจะเสียสละเพื่อสิ่งที่เขาเชื่อหรือคิด เขาอาจถูกใช้ประโยชน์ เขาคือดินเหนียวที่อาจถูกปั้นเพื่ออนาคต ยิ่งโลกเพ่งความสนใจไปที่สงคราม ความเป็นวีรบุรุษ เกียรติยศและอุดมคติเก่าๆ ด้วยจิตใจคับแคบมากเพียงใด เสียงกระซิบแท้จริงของมนุษยชาติจะยิ่งห่างไกล และเป็นไปได้ยากขึ้นเพียงนั้น แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ระดับผิวเผินเท่านั้น ฉาบฉวยเหมือนกับปัญหาเป้าหมายทางการเมืองและการต่างประเทศของสงครามนั่นเอง แต่ลึกลงไปเบื้องล่าง บางสิ่งบางอย่างที่ใกล้เคียงมนุษยธรรมอย่างใหม่กำลังก่อรูปก่อร่างขึ้น เพราะผมได้เห็นคนมากมายนอนตายอยู่ใกล้ๆผม คนเหล่านี้เริ่มรู้อย่างแน่ชัดว่า ความเกลียดชังและความโกรธ การเข่นฆ่าและการทำลายล้าง ไม่ได้สอดคล้องไปกับเป้าหมายสูงสุดแท้จริง ไม่ใช่เลย เป้าหมายที่เป็นอยู่นี้มันเกิดขึ้นอย่างบังเอิญ แม้ความรู้สึกดั้งเดิมหรือป่าเถื่อนที่สุด ก็ไม่ได้มุ่งไปที่ศัตรู หน้าที่สำคัญซึ่งเขาจะต้องทำคือต้องฉายวิญญาณด้านในออกมาภายนอกให้ได้ วิญญาณแบ่งแยกที่เต็มด้วยกิเลสตัณหา ความโกรธแค้น การเข่นฆ่าทำลาย การล้างผลาญ และความตาย เพื่อว่าเขาจะได้เกิดใหม่ นกใหญ่กำลังดิ้นรนออกจากไข่ ไข่นั้นคือโลก และโลกนั้นจะต้องถูกทำลาย ต้นฤดูใบไม้ผลิคืนหนึ่ง ผมยืนอยู่หน้าเขตนาที่เรายึดได้ ลมอ่อนพัดกรรโชกฉับพลัน หมู่เมฆจับแสงจันทร์ซึ่งบังอยู่ในเงาทะมึน เคลื่อนตัวไปในท้องฟ้าเหนือแคว้นฟลานเดอร์ ผมรู้สึกกระสับกระส่ายมาตลอดวัน ทรมานด้วยความกลัว แต่ตอนนี้ขณะรักษาการอยู่ในความมืด ใจผมหวนนึกถึงภาพทั้งหลายในชีวิต คิดถึงคุณอีวา คิดถึงเดเมียน ผมยืนพิงต้นป๊อปล่า ทอดตามองเมฆที่กำลังเคลื่อนตัวไล่กันไป แต่แล้วแสงจันทร์ซึ่งรออยู่ก็ส่องแหวกเมฆเป็นช่อง กลายเป็นกลุ่มภาพขนาดมหึมา ผมสามารถรู้สึกได้จากชีพจรที่เต้นอ่อนอย่างประหลาด ได้จากผิวหนังกร้านลมฝน และจากจิตสำนึกที่เข้มข้นว่านายและผู้นำทางอยู่ไม่ไกลจากผม ผมเห็นเมืองใหญ่ในหมู่เมฆ ผู้คนนับล้านล้านกำลังกรูกันออกจากเมือง ไปสู่ชนบทกว้างใหญ่ ท่ามกลางฝูงชนที่แตกตื่น ร่างหนึ่งคล้ายเทพธิดา สูงใหญ่ราวภูเขา กำลังเดินอย่างองอาจ ดวงดาวฉายประกายระยับอยู่กลางเรือนผมของเธอ เธอผู้มีลักษณะคล้ายคุณอีวา ผู้คนเป็นแถวๆถูกกลืนหายเข้าไปในร่างเธอ ราวหายเข้าไปในถ้ำยักษ์ เทพธิดาหมอบลงพื้น ตราส่องสว่างบนหน้าผาก คล้ายเธอกำลังตกอยู่ในความฝัน เธอหลับตาแต่ใบหน้ามหึมาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้นเธออ้าปากเปล่งเสียง ดวงดาวน้อยใหญ่ต่างดีดตัวหลุดจากหน้าผากเธอ ดาวนับพันนับหมื่นเรียงรายกันเป็นวงโค้งพาดผ่านท้องฟ้ามืดมิดอย่างสง่างาม พร้อมๆกับเสียงรัวก้อง ดาวดวงหนึ่งตกวูบมาที่ผม ราวกำลังตามหาผมอยู่ทีเดียว ต่อจากนั้นมันระเบิดเสียงกัมปนาท ประกายไฟแตกเปรี้ยๆ ผมกระเด็นไปกลางอากาศ ตกสู่พื้นอีกครั้ง โลกถล่มทลายอยู่เหนือตัวผม พร้อมเสียงกึกก้องราวฟ้าถล่ม พวกเขาพบผมนอนจมดินอยู่ใกล้ๆต้นปลอปล่า บาดแผลทั่วตัว ผมนอนอยู่ในห้องแคบๆบนรถซึ่งกำลังวิ่งโยกโยนผ่านทุ่งนาที่ถูกทำลาย ได้ยินเสียงปืนระเบิดตูมตามข้ามหัวอยู่ไปมา แต่ส่วนใหญ่แล้วผมหลับ นอนไม่รู้สึกตัวตลอดทาง ยิ่งผมหลับสนิทมากเท่าใด ผมยิ่งรู้สึกว่าใครบางคนกำลังดูดดึงตัวผมไปด้วยกำลังแรงมากเท่านั้น ผมถูกฉุดไปโดยพลังบางอย่าง ซึ่งมีอำนาจเหนือผม ผมนอนอยู่บนกองฟางในโรงม้ามืดๆ ใครบางคนเดินเหยียบมือผม แต่ตัวตนภายในผมยังถูกผลักไปข้างหน้า ผมถูกฉุดดึงไปด้วยกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วกลับรู้สึกตัวว่ากำลังนอนอยู่บนรถอีกครั้ง จากนั้นนอนบนเปลสนาม หรืออาจเป็นบันไดผมก็ไม่แน่ใจ ผมรู้สึกว่าผมกำลังถูกเรียกตัวไปที่ไหนสักแห่งอย่างรีบด่วน และผมต้องไปให้ถึงที่นั่นให้จงได้ ในที่สุดผมก็มาถึงที่หมายตอนค่ำพอดี ผมรู้สึกตัวอย่างเต็มที่ รู้สึกเหมือนมีแรงกระตุ้นอยู่ภายในอย่างไม่อาจขัดขืน ขณะนอนบนเตียงในห้อง ผมรู้สึกว่าได้มาถึงที่ที่ผมถูกเรียกตัวแล้ว ผมเหลียวมองรอบๆ เห็นเตียงถัดไปมีฟูก คนที่กำลังนอนอยู่บนฟูกนั้น ก้มมองผม เขามีตราอยู่บนหน้าผาก เดเมียนนั่นเอง ผมพูดอะไรไม่ออก เขาก็เหมือนกัน หรือเขาอาจไม่อยากพูดก็ได้ เขาดีใจที่เห็นผม แสงตะเกียงซึ่งแขวนบนผนังเหนือเตียงทอดเงาวูบวาบอยู่บนใบหน้า เขายิ้มให้ผม เดเมียนจ้องตาผมยาวนาน ราวจะมองอยู่อย่างนั้นชั่วนิรันดร์ แล้วค่อยๆขยับหน้าเข้ามาใกล้จนหน้าเราเกือบจะชิดกัน ซินแคลร์ เขากระซิบเรียก ผมบอกด้วยสายตาว่าผมเข้าใจเขา เขายิ้มอีกครั้งเกือบๆเป็นยิ้มปลอบใจ เด็กน้อย เขาพูดยิ้มยิ้ม ริมฝีปากเขาใกล้ผมมาก เขาพูดเสียงเบาต่อไป คุณยังจำฟรานซ์โครเมอร์ได้ไหม เขาถาม ผมพยักหน้าอมยิ้ม ฟังนะซินแคลร์ ผมจะต้องไป บางทีคุณอาจต้องการความช่วยเหลือจากผม ไว้รับมือกับโครเมอร์ หรืออาจจะอย่างอื่น ถ้าคุณส่งข่าวไป ผมจะไม่ขี่ม้าหรือมารถไฟแล้วนะ คราวหน้าคุณต้องฟังเสียงจากในตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงผมพูดอยู่ในตัวคุณ เข้าใจใช่ไหม ยังมีอีกอย่าง คุณอีวาบอกว่า ถ้าเกิดอะไรร้ายๆขึ้นกับคุณ ผมต้องจูบคุณแทนเธอ หลับตาสิ ซินแคลร์ ผมหลับตาอย่างว่าง่าย ผมรู้สึกถึงรอยจุมพิตจากริมฝีปาก ซึ่งเลือดยังไหลซึมอยู่ตลอดเวลา แล้วผมก็หลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น พยาบาลมาปลุกผมเพื่อทำความสะอาดแผล พอรู้สึกตัวตื่นเต็มที่ ผมรีบหันไปทางเตียงซึ่งอยู่ติดกัน คนแปลกหน้าที่ผมไม่รู้จักนอนอยู่บนนั้น การแต่งแผลเจ็บปวดอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ผมเจ็บปวดนับแต่นั้นมา แต่บางครั้งผมพบกุญแจได้ปีนลึกลงไปในตัวผม ณ ที่ซึ่งภาพลักษณ์แห่งชะตากรรม นอนหลับๆตื่นๆ อยู่บนกระจกมืด ผมเพียงแต่ก้มหน้าไปที่กระจกดำนั้น มองภาพตัวเอง ซึ่งเวลานี้ได้เหมือนเขาแล้วอย่างบริบูรณ์ เหมือนเพื่อนรักและผู้นำทางของผมนั่นเอง อิทธิพลที่เดเมียนส่งผลราวสายฟ้าฟาดต่อคนรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือน ผลงานที่มีลีลากวีแน่ชัดจากปลายปากกาของซินแคลร์ นักเขียนซึ่งไม่มีใครรู้จักได้กระตุกประสาทของผู้คนในยุคนั้น คนหนุ่มสาวต่างปลาบปลื้มตื่นเต้น เชื่อว่าการตีความชีวิตด้านในของพวกเขาเกิดจากฝีมือของคนในกลุ่มของพวกเขาเอง แต่กลายเป็นว่าผู้ที่ได้ให้สิ่งที่พวกเขาแสวงหาคือชายในวัย 42 ปี ผมยินดีที่ได้เขียนคำนิยมอันน่าอบอุ่นใจนี้ให้แก่เดเมียน ฉบับตีพิมพ์ในอเมริกา นวนิยายลำนำร้อยแก้วเล่มเล็กๆ ซึ่งเฮสเสเขียนขณะอยู่ในวัยกลางคน เปี่ยมล้นด้วยพลังชีวิตเล่มนี้ แต่ที่เป็นอยู่บ่อยๆก็คือ หนังสือเล่มบางๆ ได้นำเสนอพลังพลวัตอันยิ่งใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โทมัส มัน ค่ะจบบริบูรณ์แล้วนะคะสำหรับเดเมียน ท่านอาจจะได้ค้นลึกลงไปในใจของท่าน ได้ยินเสียงที่พูดกับท่าน เสียงนั้นอาจจะเป็นเดเมียนที่อยู่ในตัวของท่านเอง นิยายเรื่องต่อไปขอเอาใจสายจัดบ้านกันอีกสักเล่มหนึ่ง ชีขอนำเสนอเรื่องคุณโทมาริ นักจัดบ้านด้วยการจัดใจ เขียนโดยคุณมิอุคาคิยะ แปลโดยคุณกนกวรรณเกตชัยมาศ คนที่เก็บกวาดห้องให้เรียบร้อยไม่ได้คือคนที่มีปัญหาทางใจ ด้วยความเชื่อเช่นนี้งานหลักของโทมาริโอบะ นักจัดบ้านหญิงวัย 54 จึงไม่ใช่การช่วยทำความสะอาดบ้านให้เหล่าลูกค้า แต่เป็นการแนะแนววิธีจัดเก็บหรือเลือกทิ้งข้าวของรอบตัว ซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนมุมมองความคิดในการใช้ชีวิตของผู้คนเหล่านั้น สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการใช้ชีวิตรกๆของพวกเขาคืออะไร คุณเองกำลังประสบปัญหาคล้ายๆกับพวกเขาอยู่หรือไม่ ในนิยายเล่มนี้ช่วยประเมินและไขคำตอบ แค่โปรยปกหลังก็น่าสนใจมากๆแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหากับการจัดบ้าน ฟังหนังสือมาหลายเล่มเกี่ยวกับมินิมอลลิสต์หรือชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านแค่ครั้งเดียว ซึ่งชีก็ได้อ่านไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่สามารถเก็บกวาดได้สักทีหนึ่ง ก็ลองมาฟังเรื่องนี้อีกสักเรื่องนะคะ เผื่อจะได้คำตอบแล้วก็แก้ไขได้ถูกจุด กลับมาติดตามรับฟัง คุณโทมาริ นักจัดบ้านด้วยการจัดใจจากอ่านให้ฟัง by She ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็ท่านที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือเรื่องเดเมียน หรือผลงานอื่นๆของเฮอร์มานน์ เฮสเสที่แปลโดยสดใส สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ชีวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปและในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน QR Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ